ยรู้เลยเออมันเพี้ยนเขาบอกไม่ต้องชงแล้วเดี๋ยวให้คนอื่นชงบอกโอเคบังไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็อยู่กับบังชั้นสี่เขาก็คอยส่งบุหรี่ขนมข้าวอะไรพวกเนี้ยคอยให้คนเอาขึ้นมาให้มามงมาม่าของกินเนี่ยเราอยู่ชั้นสี่อยู่ชั้นได้สิบสิบห้าวันบนซอยนะแล้วก็ค่อยย้ายลงมาชั้นสามแล้วก็ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วก็ขึ้นห้องลงห้องเช้าลงมาแล้วก็เย็นขึ้นห้องก็มาเจอกันกับบางเดี่ยวอยู่ด้วยกันเป็นบ้านนะวัยรุ่นคืออยู่ด้วยกันหมดก็จะมีบ้านใต้ก็จะอยู่บ้านใต้
ผิดเพี้ยนเรารู้เลย อืม อืม
พวกม้งก็จะมีนะก็จะอยู่ของพวกเขาของเราก็จะอยู่ของเราจะเยอะหน่อยวัยรุ่นเสาร์อาทิตย์ก็จะเล่นมวยกันบางเดี่ยวชอบเล่นมวยตอนมาเจอกันที่ข้างล่างนะแดนหกเราก็ท้าเรื่อยแล้วบังกับผมไหมผมต่อให้เลยเดี๋ยวผมเอาให้ผมเหนื่อยก่อนแล้วก็บังมาเจอกับผมหน่อยไหวหรือเปล่า
อ่า กล้า กล้าพูดอย่างนี้เลยเหรอ
พูดเล่นพูดเล่นกับบัง
อ๋อ
พูดเล่นกับบัง <laughs> พูดแบบขำๆเลยอย่างเงี้ย
เออเออ
ชอบแย่บัง
เออเออเออ
เขาชอบให้เราแบบว่าออกกำลังกายดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ